โหอะไรอ่ะ
อุ๊ย ทำไมเก่งอ่ะ
ใครจะเป็นเหยื่อรายแรกของไดนะคะ ไม่ได้ คุณเข้าอยู่ได้ ต้องหาให้หมด คุณไม่มีใครอยู่ในนี้หรอก อยู่ในตู้เย็นเหรอเฮ้ย
ถูค่ะร้อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่พวกเราช่อง
fadsayong Channel ครับผม
แนวของผมวันนี้เรากันอยู่กันที่พูลวิลล่าที่พัทยา
คือเดี๋ยวนี้ไม่อยู่บ้านกันเลยนะเดี๋ยวนี้เราอะ
นะไม่อยู่
เอะอะมานอนนอกสถานที่กันอย่างเดียว
ใช่ ก็คือวันนี้ก็สังสรรค์วันเกิดไหน
ใช่
วันเกิดไหนแต่วันนี้เราจะมาเล่น
ตามชื่อคลิปเนี้ยซ่อนแอบ
วันนี้เรามาซ่อนแอบในพูลวิลล่านะครับ
ใช่
อันนี้คือเป็นพูลวิลล่าที่ใหญ่ที่สุดที่เราเคยมาละ
ใหญ่
ใหญ่มากเอา
มีขอบเขตมีรั้วมีบริเวณ
ดูความ มีบริเวณรั้วก็คือเราจะแอบในนี้แต่วันเนี้ยก็มันเกิดไหนทั้งทีใหญ่
ก็ต้องให้ไหนหา
ไหนต้องเป็นคนหา
ใช่แล้วคุยกันแล้ว
นี่ เรา ไหนมาวันนี้นี่คือคนหาของเราแล้วครับเฮ้ยนักเลงยังอ่ะ นี่ครับคือคิดว่าจะหาหมดทุกคนไหม
หมด
โอ้โหหมดวันนี้มีใครบ้าง วันนี้ที่มาก็คือมีโบ๊ทบาสไนท์บิวไม่รวมไหนนะ
ไหน อ่า
ไม่รวมไหนบิวแล้วพี่ซ่าพี่ขุนพันธ์พี่น้ำส้ม7คน
ซ่า ขุนพันธ์ 7 คน
ไหนต้องหา7คน
อัดกันอยู่ในบ้านนี่แหละ
ไหนคือคนที่8แต่ไหนคือหาไหนคนหาโอเคหาหมด7คนเราจะให้เวลาแอบ10
อ่า
นาทีหากี่นาที5 นาทีโอ้10 10ก็ได้อะเด็กตัว
ถามว่าบ้านใหญ่ไหมก็พอประมาณ
ใหญ่
ไหนตัวนิดเดียวก็ต้องให้เวลา10 นาที
เนี่ยดูเอาดูความอลังการดูนี่ดู
จากทางเข้าบ้าน
เขาไม่ได้สปอนนะคะไม่ได้สปอนนะคะ
ไม่มีสปอนไม่มีสปอน
ไม่แต่ยอมรับว่าดูดีนะ
ใหญ่มากดูตอนนี้พี่น้ำส้มไอ้ไนท์พี่ขุนพันธ์พี่ซ่าอยู่ในบ้านเดี๋ยวเราจะให้ไหนอะรอหน้าประตูตรงนี้ดูผ่านไป จะให้อยู่นอกรั้วเลยอยู่
อยู่นอกประตูนู้นเลย
ใช่เราจะแอบตรงไหนก็ได้ในรั้วทุกคนแต่ไหนต้องรอ 10 นาทีอยู่นอกรั้วนี้แล้วพอถึง10
10 นาที
นาทีปุ๊บถึงเวลาที่กำหนดไหนเข้ามาหาได้เลยพอเห็นใครปุ๊บก็ส่องแล้วก็ โป้งโอเคถือว่าเห็น
โป้
ไปวัด
<laughs> ต้องเต้นด้วยนะเวลาโบ้งอ่ะ
เดี๋ยวโป้ง ไอเดี๋ยวพาไปดูคนอื่นกันนี่ครับผม
สวัสดีจ้า
นี่คือผู้ร่วมเล่นเกมกับเรา
เล่นเกม
นู่น
อุ้ยไม่ภรรยาดีนะระวังคลิปหลุดนะ
นี่
เฮ้ย
และอีกคนนึงครับ
เขามีแสงประจำตัวด้วย นี่นะคะคนนี้ค่ะ คนนี้ค่ะ
นู่น อีกคนหนึ่งใครไม่รู้นู่น
มาทำอะไรอ่ะ
นี่คืออีกหนึ่งคนค่ะที่จะมาเล่นซ่อนแอบวันนี้นะคะ
ผมด้วยเหรอ
ใช่
อ๋ออย่างนั้นผมก็ชนะดิ
ชนะแอบให้ได้งานไหนหานะ
อุ้ยไหนหาเนี่ยผมแอบตรงไหนก็ได้แต่หาไม่เจอหรอก
และอีกคนนึงไว้อีกคนพาหาอีกคนนี้พาหาอีกคนนึง
ไอ้ขี้อยู่ไอ้ขี้อยู่
นี่อีกคนนึงอยู่ในนี้
ไ
อ้าวแล้วไฟเปิด
ม่มีคนอยู่
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลยใครเจอคนแรกตั้งกฎแล้วจับทุ่มลงน้ำเลย
อุ๊ย
ทุ่มลงน้ำเลย
อุ๊ย
ใครโดนเจอคนแรก
พี่น้ำส้มอยากโดนลง
ไม่ได้หัวเปียกไม่ได้เด้อ
<laughs> โอเคเดี๋ยวให้ได
ต้องต่ำต้องต่ำ
เดี๋ยวให้ไดไปแอบกันเลยเฮ้ยไม่ให้ไดไปแอบเราออกไปแอบไดจะโดนฉุดไหมเนี่ยเอาไว้ข้างนอกเนี่ย
ไม่มีหรอกเราอยู่ตรง private สุด
เดี๋ยวตอนนี้เวลา 2:40 นะ 2:50
bye bye
เริ่มหาบ่าย 2:50 หาได้เลย
โอเคเดี๋ยวเรา
โอเคบ๊ายบาย
ล็อกเลย
ไปเราเริ่มแอบได้
คนแรกนะคะเดี๋ยวขอดูหน่อยคนแรก นี่คือเขาทุ่มเทมากคนแรก
อย่าลืมมาเปิดเด้อ
ปิดแล้วนะครับ
โอเคครับผมแล้วผมก็จะหนีตรงไหนดีล่ะ ตรงไหนดีวะไนท์ สิกันนะ
ไอ้บาสเฮ้ยมึงมาช่วยกูก่อนนี่มึงมาช่วยกูก่อนอย่าบอกนะว่าจะเอาเข้าไปนอน โหอะไรอ่ะ
อุ๊ย ทำไมเก่งอ่ะ นี่นะ
อันนี้ได้ป่าวะ
รู้ว่าวัดใจเลยตรงนี้
เออ
วัดใจไหนเลย
วัดใจเลย
เออ
คือตอนเนี้ยขอแค่ไม่เจอคนแรกก็พอ เฮ้ยได้
รู้ว่าเจอคนแรกเลยอะ
อยู่ได้อยู่ ได้อยู่
เห็นปะ
ไม่เห็นไม่เห็นนั่งดีๆไม่เห็น โอเค
ได้หาตอนบ่าย 2:50นะครับ คือตอนนี้มันแคบมาก
ทุกคนคะนี่คือเราวัดใจเลยแอบใต้ตู้แอบข้างตู้เลยค่ะ นี่เราจะอยู่อย่างนี้ค่ะเราจะอยู่อย่างนี้
ทุกคนหาที่แอบได้หมดแล้วแล้วผมยังหาไม่ได้เลยอ่ะ มันไม่สวยนะเฮ้ยฉันเห็นใครอยู่ตรงนี้ด้วย อ๋อพี่ฟิว
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มาแอบที่ห้องน้ำห้องผมเองเนี่ยห้องนอนผมเองเนี่ยแหละ ดู
ในระหว่างที่เขาหากันในระหว่างที่เขาหาที่แอบกันนะครับ <laughs> ยกขึ้นมาก่อน โคตรโคตรแคบแคบจริง
ผมได้ที่แอบใหม่แล้ว ผมได้ที่แอบใหม่แล้วผมแอบตรงนี้ โอเคทุกคน ผมก็ได้ที่แอบแล้วแต่ว่า ยังไงมันก็เห็นยังไงแดดก็เห็นอยู่แล้วแหละแต่ว่าก็คงไม่เห็นคนแรกหรอกเนาะ โอเคแอบก่อนแล้วกันไม่อยากลงน้ำ
มาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะหาใครเจอเป็นคนแรก ใครจะเป็นเหยื่อรายแรกของไดนะคะ บอกไว้เลย เป็นผู้หญิงคนเดียวหาด้วยนะทุกคนหาผู้ชายหาทุกคนแล้วเขาทิ้งให้เราหาคนเดียว โดยที่มันคือวันเกิดของเรา แต่เราไม่กลัวเพราะเราเป็นผู้หญิงที่แข็งแรง
เราก็ได้ที่แอบกันแล้วนะครับทุกคน
เหี้ยอีกหลัง แต่ที่แอบแล้วทุกคน ห้องผม ทุกคนเห็นไหมผมอะคือผมแอบที่เดียวเนี่ยแค่เนี้ย แค่เนี้ยเห็นไหม คือไดอยู่ไดอยู่ตรงประตู ข้างหน้าก็คือเดินมาเนี่ยก็คือเจอแต่ถ้าไม่เดินมาก็คือไม่เจอจบเนาะทุกคน
ทุกคนตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาหาแล้วนะคะ จะเข้าไปแล้วไปลุย ที่ที่อันตรายที่สุดมักเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่าแม่ ต้องหารอบบ้านก่อนและไม่ต้องออกมาอีก ทำไมเอากล้องมาตั้งไว้ตรงนี้อะ เจอคนแรกเลยอะ
โอ้โหอะไรวะที่ที่อันตรายที่สุด
เจอพี่บาส
ทำไมมันก็อันตรายเหมือนเดิมวะโอ้โห
เราเจอพี่บาสคนแรกนะคะ <laughs> ต้องโดน
ไม่เป็นไรหรือว่าอยู่ต้องถ่ายไหน
เบลอนะ ต่อไปคนต่อไป
อะไรวะ
<laughs> ตึงๆเริ่มจากห้องแรกดีกว่าจะมีใครอยู่ในห้องไหมนะ ดึกแล้วยังกลับไป ดึกแล้วอันตรายไหมไม่มีห้องน้ำข้างล่างไม่มี ตู้ ไม่ได้ คนเข้าอยู่ได้ ต้องหาให้หมด ห้องนี้ต่อ
เจอไหม เจอหรือ
ในตู้มันก็เข้าได้ ไม่มี ไม่มี
ไม่มี
ไปต่อ ต้องหาทุกห้องเลยเหนื่อยว่ะ ซ่อนกันอยู่แถวนู้นแน่เลย กุ๊กกุ๊กกุ๊ก เจอพี่ขุนพันธ์ เจอแล้วอยู่ในห้องน้ำ
เอาตรงนี้เหรอ
โอ้
เอาพี่ไม่ใช่คนแรกเลยดิ
พี่ขุนพันธ์
ทำไมตรรกะนี้มันใช้ไม่ได้ผลนะที่ที่อันตรายที่สุดก็คืออันตรายอยู่ดี ใครอยู่ไหนกันหมดนะ
ไม่มี ข้างนอกนี่แหละ ข้างในนี้คงไม่มีหรอกนะเราเรียน
พิซซ่าอยู่ไหนวะ
ตกใจหมดเลยแม่งเอ้ย
เฮ้ยแต่เราไม่ใช่คนแรกเว้ย
ได้เหรอใครคนแรก ไม่ชอบเลยอ่ะโดนจับแล้วเหรอเรา
เหลืออยู่ไหน
เอาที่เหลือเราไม่รู้เลยอยู่ไหนละ
คงไม่มีใครอยู่ในนี้หรอกนะ <laughs> ที่เหลืออยู่ไหนอ่ะบอกมานะถ้าไม่บอกฉันจะฆ่าแก
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้เลยเนาะเราพี่นายเนาะจริง เหลือใครบ้างอ่ะ
เหลือพี่น้ำส้มพี่วิว
เอ้ยไอ้ไนท์มันมาอยู่ไหนอ่ะ
โบ๊ทพี่นะ
เออว่ะไอ้นั้นแอบ
โอ้ยอยู่ไหนอ่ะ
เหลือสี่คนเลยเหรอ
ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย
มันจะมีใครอยู่ในนี้อีกปะ
ไม่มีแล้วซอกเล็กนิดเดียว เอา
มีคนแอบในกระเป๋าเดินทางหรือเปล่าต้องไปดูนะ
จริงเหรอ
อยู่ไหนนะพี่
กระเป๋าเดินทาง
กระเป๋าเดินทางโอ้เป็นไปได้เป็นไปได้
เฮ้ยใครโทรมา
นี่ไงกระเป๋าเดินทางเนี่ยเพียบเลย
อ่าโต๊ะอะเออดีนะ
อันนี้มันแอบได้ปะไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
เฮ้ย
อ่า
จะอยู่ไหนอะ ในห้องอีกที ไม่มี ไม่มี ไม่มีไม่มี
ผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหน
อยู่ไหนอะ
เฮ้ยมันไปไหนหมดวะ
เด้ง
อ๋อตรงนี้มีรูปะ
ไม่มีแล้ว
มันจะอยู่ไหน
มีแต่รางน้ำไหมไหนอยู่เปล่าไหน
อะ
รางน้ำหรือเปล่า
อยู่ไหนอะ
พี่วิวมาเยอะเยอะแล้วนะ
บิวว่าอะไร บิวหรือใคร
อยู่ตรงไหนอะ
น้ำส้มบอกว่าแน่จริงก็สหายให้เจอสิ
ไหนอะ อยู่ไหนแล้วนะ
บ้านก็มีอยู่แค่เนี้ยไปอยู่ไหนก็หมดอ่ะ
เอ้ยจะหาตรงไหนอะ มันขึ้นบนนี้ได้เหรอ
ห้องนี้ล็อกเปล่า เฮ้ยมันไปไหนหมดอ่ะ
อยู่ไหนออกมา
วิไนท์มีคำใบ้ว่ะไนท์บอกว่าหนาวมาก
หนาวมาก
หนาวมาก
หนาวมากตอนนี้
อยู่ในตู้เย็นเหรอ
กูว่าร้อน กูว่าร้อนมาก
โอ้ย
อยู่ในบ้านนี่แหละพี่ว่านะ
มีคำใบ้ไหมมีคำใบ้ไหม
มีคำใบ้ไหม
ต้องเปิดคำใบ้ก่อน
คนคงไม่เข้าไปอยู่ในเก้าอี้หรอกนะ
เดินโฉบไหนวะไหนรอบ
เจอแล้วหนึ่งคน เล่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 ออกมาเลยออกมาเลย
ใครวะได้เก้าอี้ใครวะ
ออกมาเจอแล้ว
ช่วยกูยกเก้าอี้หน่อย
เร็วบอส
เมื่อกี้เดินผ่านอะจะเหยียบหัวอยู่แล้ว
ยกของคนเดียว
ผู้หญิงอยู่ไหนอะ
แต่กูโดนเจอคนแรก
ฮะ
กูโดนเจอคนแรก
แล้วเหลือใครบ้างเนี่ย
เหลือไนท์ พี่น้ำส้มบิว
อยู่ไหน
ไม่รู้ไอ้ไหนอยู่ไหน
นี่แหละต้องคิดแบบนี้
พี่ไนท์จะอยู่
ไอ้สิ่งที่ไม่ควรจะอยู่แต่ดันไปอยู่ต้องคิดแบบนี้
น้ำส้มถามว่าเหลือใครบ้างก็เหลือน้ำส้มเหลือไนท์แล้วก็เหลือ
คนมันเข้ามาอยู่ไม่ได้ใช่ปะ โอ้ย ฮะ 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 อยู่ไหนอะ
ห้องนี้ไม่มีอ่ะคำใบ้ห้องนี้ไม่มี
อ่ะก็ออก ห้องอื่นอ่ะ
เฮ้ยไม่แน่ใจว่าห้องนี้มีป่าวะ
ไม่ใช่น้ำส้มออกมาหน้าไหลเป็นน้ำเป็นถังขยะแบบนี้ก็ไม่เอา
เฮ้ย จะแล้ว
ไหนดูน่าเยอะมากเลยเหรอ
เออ
นี่แอบอยู่ตรงมุมไง โอ้โหแอบอย่างนั้น แอบอย่างโบ๊ทเนี่ยไม่สมควรเจอ
เดินผ่านผมเปล่า
ไหนเข้ามาสองสามรอบ
ก็ไอ้ไหนมันบอกว่ามันหนาวมากตอนเนี้ย ถ้าหนาวมากก็คือหนาวมากแต่ถ้ามันตรงข้ามก็คือร้อนมาก
ก็คือร้อนมากไอ้ไหนอ่ะ
จะหมดเวลาแล้วออกมาเถอะ ค่ะ หมดเวลา
เย้ เหลือใครให้ทายก่อน
เหลือพี่น้ำส้มกับพี่ไนท์
ไปเอาน้ำส้มออกเลย
น้ำส้มออกเดี๋ยวน้ำส้มไปสั่งน้ำส้มจะเป็นน้ำถังขยะแล้วนะ เอาออกมาเร็ว เอาออกมาดูดิ
ในนี้เหรอ
ดูสิ
ร้อนร้อน
พี่ไนท์อ่ะ
อุ้ยหนูลุ้นมากทุกคนเดินผ่านไปผ่านมา
ไอ้อยู่นี่ เดินมา
อ้าวประตูตรงนี้มันล็อก
ล็อกอะไร
ข้างใน
ไม่ได้ล็อก
ข้างในเมื่อกี้ล็อกไหม
ประตูนู้นเหรอ
อ๋อประตูนู้น
อ่ะก็อยู่ในรั้วเนี่ยอยู่ในรั้วจริง
อยู่ไหนเนี่ย
โอ้โหเงียบตรงนี้ดีกว่า
จริงแอบไปอยู่ในไม่มีค่า
สรุปหาพี่ไนท์กับพี่น้ำส้มไม่เจอ
กูบอกให้นะแม่ตรงนี้
กูแอบยากสุดแล้วกูคิดว่ามันน่าจะปลอดภัยที่สุด
ไม่ใช่
เดินมาก็เจอเลย
แล้วกลัวกล้องตั้งไว้
พี่บ้านเอากล้องตั้งไว้อย่าเห็นกล้องไหนเลยเดินมาหา
เดี๋ยวมึงเอากล้องตั้งไว้ไหน
ตรงนี้
โอ้โง่จริง
ทุกคนคะตอนนี้ก็จบเกมไปที่เรียบร้อยนะคะคนที่หาไม่เจอคือพี่ไนท์กับพี่น้ำส้ม
เดี๋ยวเอาไอ้บัสโยนลงสระ
อะไร
ปิดคลิปสิ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่องไดด้วยนะคะ
<laughs> ปิดคลิป